วันนี้มาติดตามเรื่องราวที่ศรีสวัสดิ์นะคะ ผนึกกำลังกับธนาคารออมสิน ปูพรมฐานราก สินเชื่อจำนำทะเบียนรถค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยศรีสวัสดิ์นั้นมีเป้าหมายการเติบโต 20% เป็นภาพรวมของกลุ่มสวัสดิ์แต่ยังไม่รวมกับการลงทุนที่ร่วมกับธนาคารออมสิน ผ่านบริษัทลูกที่ชื่อว่าบริษัทเงินสดทันใจจำกัดค่ะ โดยทางด้านผู้อำนวยการบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นได้กล่าวว่าธนาคารออมสินกำหนดว่าจะเริ่มดำเนินธุรกิจจำนำทะเบียนรถตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ปี 2564 เป็นต้นไป ซึ่งออมสินตั้งเป้าไว้ว่าภายในสิ้นปีนี้จะขยายพอร์ตจำนำทะเบียนรถของบริษัทเงินสดทันใจให้เพิ่มเป็น 20,000 ล้านบาท จากเดิมอยู่ที่ 6,000 ล้านบาท ซึ่งการที่สวัสดิ์เสนอตัวเข้าไปเป็นพันธมิตรกับธนาคารออมสินเกิดจากธนาคารออมสินอยากช่วยเหลือประชาชน เช่นเดียวกับสวัสดิ์เองที่อยากจะช่วยประชาชนด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อออมสินประกาศหาพันธมิตร บริษัทจึงไปเข้าร่วมกระบวนการคัดสรรของออมสิน โดยสวัสดิ์พร้อมรับเงื่อนไขสำคัญที่ต้องทำธุรกิจโดยคิดดอกเบี้ยไม่เกิน 18% ต่อปี ขณะเดียวกันบริษัทมีจุดแข็งในแง่จำนวนสาขาที่มีอยู่เกือบ 5,000 สาขาทั่วประเทศ เมื่อรวมกับออมสินที่มีอีกเกือบ 1,000 สาขาแล้ว ก็จะมีจุดบริการที่ช่วยให้คนไทยเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากยิ่งขึ้น โดยหนึ่งในประเด็นที่จะได้รับการคัดเลือกก็คือจะต้องลดผลตอบแทนในเรื่องอัตราดอกเบี้ยลงมาเหลือไม่เกิน 18% ต่อปี ตามที่ธนาคารออมสินกำหนดเงื่อนไขไว้ ซึ่งทางสวัสดิ์ก็อยากช่วยเหลือคนไทย โดยเฉพาะกลุ่มฐานรากให้เข้าถึงแหล่งเงินจากการจำนำทะเบียนรถในราคาที่รับได้ จึงได้ไปร่วมมือกับออมสินสนองนโยบายรัฐบาลในการช่วยเหลือประชาชน อยากจะให้ใครที่ขาดเงินก็คิดถึงเรา โดยเรากับออมสินต่างคนต่างร่วมลงทุน แล้วก็ตั้งใจจะไปเติบโตพอสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน และสำหรับการดำเนินงานของเงินสดทันใจ หลังจากนี้จะช่วยกันสองฝ่าย โดยบริษัทจะรับนโยบายมาจากธนาคารออมสิน ที่รับนโยบายมาจากภาครัฐอีกที จากนั้นทีมของสวัสดิ์จะดูแลบริหารจัดการ เพราะว่ามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว โดยจะนำนโยบายมาปรับกับสิ่งที่มีอยู่แล้วกระจายออกไป แต่ต้องเน้นย้ำว่าตรงนี้ไม่ใช่เงินช่วยเหลือ แต่เป็นธุรกิจ อย่างไรก็ดีก็จะมาช่วยดั้มดอกเบี้ยลง ซึ่งหากสุดท้ายแล้วมีผลต่อการแข่งขันในตลาดด้วย ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่คนไทยจะได้รับ ซึ่งก็เป็นเรื่องดี แต่ก็ไม่ใช่ทุกรายที่จะรับไหว ดังนั้นทางออมสินตั้งใจจะช่วยจริงๆ ส่วนสวัสดิ์เป็น partner กับออมสินก็ตั้งใจที่จะสนองนโยบายของรัฐ แล้วก็คาดว่าจะได้ volume มาทุกๆอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยอย่างไรก็ดี นอกเหนือจากเงินสดทันใจ ในส่วนของสวัสดิ์เองก็ยังมีการดำเนินธุรกิจจำนำทะเบียนรถอยู่ ซึ่งจะอยู่ในภาพรวมของการเติบโตของสวัสดิ์ที่ 20% ในปีนี้ และมองว่าหากการทำธุรกิจร่วมกับออมสินจะมีการเติบโตมาถึงส่วนนี้ก็ไม่เป็นไร โดยคาดว่าวอลลุ่มที่จะได้จากการร่วมทำธุรกิจกับธนาคารออมสินจะสามารถกลับมาชดเชยได้ในอนาคตต่อไป โดยหลังวิกฤตโรคระบาดผ่านพ้น อย่างกรณีของบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน หรือสวัสดิ์ที่ปีที่ผ่านมามีการขยับธุรกิจหลายส่วน ทั้งการเข้าไปถือหุ้นใหญ่ในบริษัทศรีสวัสดิ์แคปิตอลจำกัด ที่ทำธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล ทั้งการผนึกกับพันธมิตรธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ อย่างบริษัท Noble Development จำกัด เพื่อร่วมทำธุรกิจด้านบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพ หรือ NPL และทรัพย์สินรอการขายหรือ NPA หรือการจัดตั้งบริษัทศรีสวัสดิ์ดิจิทัลจำกัด เพื่อเตรียมขยายธุรกิจให้บริการปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัล หรือ Digital P-Loan และที่เป็นการเขย่าวงการสินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นหลักประกัน หรือการจำนำทะเบียนรถด้วยการเปิดทางให้ธนาคารออมสินเข้ามาร่วมทำธุรกิจ ซึ่งจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ โดยทางด้านคุณธิดาแก้วบุตรตา ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์องค์กร บริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ที่ได้ฉายภาพถึงแนวโน้มและทิศทางของธุรกิจของสวัสดิ์ในปี 2564 ว่าตั้งเป้าโต 20% รับเศรษฐกิจฟื้น โดยคุณธิดาได้แจ้งว่าปี 2563 ที่ผ่านมากลุ่มสวัสดิ์มีนโยบายการดำเนินธุรกิจแบบระมัดระวังหรือ Conservative ไม่เน้นเติบโตมาก เน้นดูแลตัวเองและลูกค้าเป็นหลัก ซึ่งลูกค้าของบริษัทไม่ใช่สายการบินหรือโรงแรมจึงไม่ได้กระทบหนักมาก แต่ก็โดนหางเลขโดยบริษัทมีการดูแลลูกค้า อาทิการพักชำระหนี้ ขยายเวลาชำระหนี้ และมาตรการจะจบในปีนี้ ซึ่งบริษัทมีการดูแลบริหารจัดการสถานการณ์หนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ตลอดทั้งปี โดยปัจจุบันนี้ NPL ถือว่าอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ ขณะเดียวกันก็มีการพัฒนาปรับปรุงระบบหลังบ้าน เตรียมระบบ IT ให้พร้อมรองรับผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อที่จะได้ก้าวกระโดดได้หลังจากโควิด โดยปี 2564 นี้น่าจะเห็นเศรษฐกิจฟื้นตัว และอาจจะมีนักท่องเที่ยวกลับมาได้ในช่วงปลายปี ทั้งนี้มองว่าช่วงไตรมาส 3 และไตรมาส 4 ทุกอย่างน่าจะเข้าที่เข้าทาง ปลายปีน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น ซึ่งต้องรอผลจากการฉีดวัคซีน โดยปีที่แล้วปิดประเทศ การท่องเที่ยวก็ยังไม่มา อะไรหลาย ๆ อย่างยังไม่เข้าที่เข้าทาง เราจึงเน้นดูแลตัวเองและลูกค้า ไม่เน้นโตก้าวกระโดด มีการกลับมาดูแลหลังบ้าน เพราะเชื่อว่าโควิดจะไม่ได้อยู่กับเราตลอด พอวันที่สามารถควบคุมโควิดได้ทั้งโลก เราจะได้พร้อมก้าวที่จะกระโดด ขณะที่ปีนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้น มีวัคซีนเข้ามา อะไรหลาย ๆ อย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น สภาพเศรษฐกิจก็น่าจะเริ่มกลับมาดีขึ้นได้แล้ว ก็เป็นไปได้ที่คนไทยจะเริ่มลงทุน อยากได้เงินทุนไปหมุนเวียนกันมากขึ้น ดังนั้นในปีนี้จึงตั้งเป้าการเติบโตอยู่ที่ 20% เพราะฉะนั้นในส่วนของสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะคะ ที่ทางสวัสดิ์มีการจับมือกับธนาคารออมสิน ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัววันที่ 1 เมษายน ปี 2564 เราจะต้องติดตามรายงานข่าวกันต่อไปนะคะ ว่าอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเกี่ยวกับการจำนำทะเบียนรถจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งทางช่องของเราจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ